สวัสดีครับผม ก็มาพบกับยุทธอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะกับช่อง Life style by yut นะครับที่จะมาพูดเกี่ยวกับสินเชื่อมิจฉาชีพ สินเชื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ นะฮะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นคิวของ Loan Hub นะครับนะ Loan Hub สินเชื่อสะดวกอะไรประมาณเนี้ยนะฮะใครที่ยังเจออยู่และยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นมิจฉาชีพหรือไม่ นะครับนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกเลยครับว่ามันคือมิจฉาชีพนะครับนะสังเกตยังไงรู้ไหมครับ สังเกตง่าย ๆนะครับนะอย่างที่พี่เขาโทรมาสอบถามผมนะครับเฮ้ยว่ามันเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่ากลัวแล้วนะครับ ผมได้ถามว่าแล้วให้คุณกู้เท่าไหร่ ยอดเต็ม 2,000 แต่ได้จริง ๆ 1,100 อันนั้นก็จบแล้วครับนะแล้วทวงกี่วัน 7 ครับ จบแล้วครับ อันนั้นคือมิจฉาชีพนะครับผมนะ แต่ละคลิปผมจะรวบรัดให้มันนาทีน้อยที่สุดนะครับ ประมาณสัก 6-7 นาที 8 นาทีประมาณนี้นะครับ เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยนะเสพติดเกี่ยวกับโซเชียลเนี่ยได้เวลาไม่นานนะครับ ถ้ามันไม่ใช่ เป็นหนังหรือเป็นบทละครนะครับนะก็เป็นนิสัยของคนไทยที่จะฟังกันแป๊บเดียวเหมือนสไตล์ TikTok นะครับผม และไอตัวเนี้ย Loan Hub ที่ผมจะพูดเนี่ยนะครับ มีทั้ง add ไลน์มาด้วยนะครับนะฮะ add ไลน์มาเนี่ยนะยอดเต็ม 20,000 แต่โอนเข้าจริงๆอ่ะ 12,000 เป็นรายวันนะครับนะของ Loan Hub นะครับ อันนี้เป็นพวกเดียวกันนะครับนะแล้วส่งมาทางไลน์อีกนะครับ นะ12,000ต้องจ่ายรายวันวันละ 4,000 บาทนะครับ 5 วัน ผมถามว่าคุณทำงานอะไรได้วันละ 4,000 ใช่ไหมครับ ทุกวันนี้ ได้กันวันละพันนี่ก็แทบเลือดตาแทบกระเด็นนะครับนะได้วันละ5 6 700นี่ก็แทบแย่แล้วนะครับทำโอกันแต่ละคนพนักงานบริษัทเงินเดือนตั้งเท่าไหร่นะครับถึงจะได้วันละ 4,000 นะครับผมบอกไว้เลยนะครับนะ พวกนี้เป็นมิจฉาชีพนะครับ Loan Hub นะครับ ทำมาเลียนแบบเหมือน Money Hub ต้องมี hub ตามตูดนะครับ นะต้องมี hub ต้องมีรูปแบบที่มันคล้ายๆกับ สินเชื่อที่เขาถูกกฎหมายนะครับ มันจะมาในแนวทางแบบนี้นะครับ ต้องระวังนะครับนะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆของ พี่อะไรอ่ะพอดีผมได้รับสายพี่นาทีนะครับนะฮะพี่นาทีจากจังหวัดประจวบนะครับนะค่อนข้างกลัวนะครับ และสงสัยนะครับ แฟนเขาจิตตกนะครับ แฟนเขาเป็นคนกู้นะครับผมนะเบื้องต้นเลยเนี่ยแฟนของพี่นาทีนะครับนะกู้โลนฮับมาสงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับ ยอด 2,000 แต่ได้มา 1,100 แต่ต้องจ่ายภายใน 7 วัน เป็นมิจฉาชีพนะครับ และมีการทักไลน์มาอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เมื่อสักครู่เลยเนี่ยเป็นรายวัน พวกเดียวกันนะครับ นะซึ่งผมบอกไว้เลยนะครับนะ ก็ดีใจนะครับที่เราได้คุยกันเร็วนะครับนะเราได้คุยกันเร็วและปรึกษากันเร็วนะครับเป็นโอกาสที่ดีที่ผมได้รับสายแล้วมีช่วงจังหวะ นะครับเป็นจังหวะดีๆแล้วกันนะฮะพี่เขาค่อนข้างบอกว่าขนลุกเลยนะฮะ ขนลุกนี่ได้รับสายผมหรือว่ากลัวเรื่องนี้อยู่ก็ไม่ทราบนะครับนะที่ผมได้รับสายนะครับผม Loan Hub บอกทางแฟนได้เลยนะครับนะแฟนพี่นาทีนะครับจากจังหวัดประจวบนะครับไม่ต้องคืน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตามมาถึงบ้านแฟนนะครับนะอย่ากลัวนะครับผมนะแจ้งความได้เลยนะครับไอ้พวกเนี้ยนะให้มันมานะครับผมแหมมีการทักไลน์มาอย่างงู้นอย่างนี้นะ โอ้ให้เงินเร็วมากนะทางไลน์ให้เงินเร็วมากที่ถูกกฎหมายเขาไม่มีหรอกครับโอ้โหให้เงินรวดเร็วโอ้โหภายใน5นาที10นาทีอย่างนี้ไม่มีนะครับนะซึ่งประสบการณ์หลายๆคนได้บอกกันหมดแล้วนะครับนะว่าทั้งกู้ผ่านทางแอปปุ๊บ มีทางไลน์เสริมมาอีกนะ ผมถามว่ามันรู้จักไลน์เราได้ไงถ้ามันไม่มีข้อมูล ถูกไหมครับข้อมูลทุกอย่างที่มัน add ไลน์เรามาได้เพราะว่ามันเป็นพวกเดียวกันไงนะครับ Loan Hub มีข้อมูลมาก็ add ไลน์เรามาเฉยเลยนะครับ เราต้องสังเกตนะครับนะต้องมีสติแล้วก็ค่อยๆคิดวิเคราะห์พิจารณาว่าเฮ้ยใครว่ามัน add ไลน์เรามาได้ไงนะครับเราต้องสังเกตนะ แต่อย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยวันนี้นะ ผมทำให้พี่นาทีแล้วก็แฟนเขาเนี่ยนะเลิกวิตกกังวลแล้วก็ได้เงินมา 12,000ไม่ต้องจ่ายแม้แต่ 4,000 ไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ บิดเลยนะครับ มันทักไลน์มาเองนะให้เงินคุณเองนะ 12,000แต่มันจะเอา 20,000 ให้จ่ายวันละ 4,000 เป็นจำนวน5วันคุณไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ ถ้าคุณได้ฟังคลิปผมนะครับ นะพี่นาทีแล้วก็แฟนด้วยนะครับนะจากจังหวัดประจวบนะครับหรือไม่คนอื่นที่ เจอเรื่องราวนี้อยู่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ มันมีค่านะครับจะมาเอามาหลอกเราได้ยังไง พวกนี้เป็นมิจฉาชีพอย่ามาหลอกเราได้ง่ายๆนะครับ ทำให้มันเจ็บบ้างนะครับนะทำให้มันเจ็บกันบ้างเงินเยอะนักใช่ไหมนะครับ ที่จะมาหลอกคนไทยเราได้ง่ายๆทุกวันนี้โลกโซเชียลเยอะนะครับ ค่อยๆศึกษานะครับดูคลิปผมไปเรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพราะพวกนี้มันจะช่วยคุณได้นะครับ ใครไม่เจอไม่รู้ผมบอกไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ Loan Hub นะครับ ฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับเป็นมิจฉาชีพนะครับนะก็ยังขอบคุณเรื่องราวดีๆจากพี่นาทีนะครับจากจังหวัดประจวบนะครับนะทำให้ผมได้มาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ด้วยมีหลายๆคนที่ยังเจออยู่แต่ยังไม่รับรู้ ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ